Tech on time. เวลาที่คุณผู้ชมนั้นไปซื้อของหรือว่า Shopping ตามสถานที่ต่างๆ นั้น สิ่งสำคัญและขาดไปไม่ได้ในการซื้อของนั้นก็คือเงินใช่ไหมครับ แต่ถ้าไปซื้อของแล้วไม่ต้องใช้เงินจ่ายแล้วครับ แต่ใช้แคลอรี่จ่ายแทน จะเป็นอย่างไรครับ ปัจจุบันผู้คนหันมาให้ความสำคัญในการรักษาสุขภาพและการออกกำลังกายกันมากขึ้น และสิ่งที่จำเป็นในการออกกำลังกายก็คือ ชุดออกกำลังกายดีๆ สักชุด รองเท้าที่สวมใส่สบายสักคู่ใช่ไหมครับ ตอนนี้เราสามารถซื้ออุปกรณ์เหล่านี้ โดยใช้แคลอรี่แทน โดยไม่ต้องจ่ายเงิน Colun แบรนด์โยเกิร์ตชื่อดังในประเทศชิลี เปิดตัว Pop-Store แรกในสวนสาธารณะที่มีเสื้อผ้าและอุปกรณ์กีฬามากมายให้เลือก แต่ว่าคุณไม่สามารถซื้อสินค้าได้ด้วยเงินครับ มีเพียงแค่แคลอรี่เท่านั้นที่ใช้ซื้อได้ โดยคุณต้องวิ่งบนลู่วิ่งตามแคลอรี่บนหน้าป้ายราคาของสินค้านั้นๆ เท่านี้แหละครับ คุณก็จะได้ของชิ้นนั้นไปนั่นเอง ได้ออกกำลังกายแถมได้ของด้วยที่จริง ๆ ครับ store แบบนี้น่าจะมีในประเทศไทยบ้าง รับรองว่าได้ต่อคิวกันยาวเหยียดเลยครับ Tech on time.